วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ กล่าวว่าข้อตกลงลำเลียงธัญพืชออกจากทะเลดำ ที่เป็นความร่วมมือระหว่าง ยู เอ็น รัสเซีย ยูเครน และตุรกี สิ้นสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งทางการรัสเซียประกาศถอนตัวจากข้อตกลงอำนวยความสะดวกให้ยูเครน ส่งออกธัญพืชผ่านท่าเรือทะเลดำ ซึ่งถูกรัสเซียปิดกั้นตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นเมื่อปีก่อนแล้ว หลังจากเกิดเหตุโดรนโจมตีสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ช ซึ่งเชื่อมแคว้นไครเมียกับแผ่นดินใหญ่ของรัสเซีย ทางด้านนายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี ประธานาธิบดียูเครน ประกาศว่าจะเตรียมการส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำต่อไป แม้ว่ารัสเซียจะออกจากข้อตกลงไปแล้ว เราไม่กลัว เราได้รับการติดต่อจากหลายบริษัทที่มีเรือเป็นของตัวเอง พวกเขาบอกว่าพร้อมจะจัดส่งสินค้าต่อไป อย่างไรก็ตาม ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เคยขู่จะถอนตัวออกจากข้อตกลงส่งออกธัญพืชมานานแล้ว เนื่องจากไม่พอใจที่ส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่จะอนุญาตให้ฝ่ายรัสเซียส่งออกอาหารและปุ๋ย ไม่ถูกบังคับใช้อย่างเหมาะสม